สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hwanjeab Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูเขาเรียกเมนูบ้านๆนะคะ หลังจากที่เราไปทะเลมา เราก็ได้หมึกแบบสดๆแบบขึ้นจากเรือเลยนะคะ นี่เลยเป็นหมึกกล้วยหมึกไข่นะคะ ตัวเล็กพี่เจี๊ยบแยกเขาเรียกแยกขี้แยกแยกตัวไอ้เขาเรียกอะไรนะสีดำๆอ่ะ
หมึก
ขี้หมึกออกแล้วนะคะ นี่เลยหูยได้ อันเนี้ยน่าสองสองโลกว่า แล้วก็มันจะเหลือตรงส่วนที่พี่ชาติอ่ะตก เอาหมึกสดเนี่ยไปตกปลามาด้วยนะคะ ประมาณครึ่งกิโลได้มั้ง น่าจะก็รวมเป็นสองโลครึ่งนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาทำเป็นหมึกน้ำดำนะคะ ให้ทุกคนในบ้านชิมนะคะ อี พี หนึ่งหมึกน้ำดำอ่ะเราเคยทำไปแล้วที่เกาะยอ เราก็จะ move on มาที่นี่ที่บ้านออสนะคะ กินกันแบบจุใจหนำใจกันไปเลยนะคะ มาไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันเลยจ้า วัตถุดิบนะคะ นี่เลยจ้าเป็นหมึกของเรานะคะ ดีหมึกก็จะมีผสมกันนะตัวเล็กตัวใหญ่ใช่
โอ้ ใสมากเลยอะตาใสแจ๋วเลย
เพราะว่าวันที่เราไปอ่ะเราได้น็อกน้ำแข็งไว้เลยฟิตคือเข้าฟิตเลยมันก็
โอ้โหดูดิ อ่าโอเค
ต้องรีบทำนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าหลังถ้านานไปมันก็จะเป็นแบบหมึกนิ่มๆเละๆนิดนึงนะคะ
อ่า
ในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ นี่เลยจ้ากระเทียมหอมแดงรากผักชีแล้วก็พริกไทยขาวโขลกนะคะ พอหยาบๆนะคะ เราจะไม่ใช้ตะไคร้นะคะในส่วนในวันนี้นะคะลำดับถัดมาก็จะมีน้ำมันหอยค่ะซีอิ๊วขาว ผงชูรส ผงปรุงรส ซอสดำหวานนะคะ น้ำปลา น้ำตาลทราย ขี้หมึกนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว นี่แล้วก็จะกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ นี่เลย โดยน้องเบนนะคะ เป็นคนทำ ไม่เป็นการเสียเวลา ไปเริ่มขั้นตอนการผัดกันเลยจ้า
เบสอยากรู้ว่า
ว่า
อันนี้เอามาจากตัวหมึกมันเหรอ
ใช่ พี่แกะออกมาใช่
อ๋อเหรอ
เพราะว่าถ้าเกิดเรา
อันนี้คือทั้งหมดเลยได้แค่เนี้ย
ใช่ เพราะว่าเป็นหมึกกล้วยอ่ะ ขี้หมึกมันจะเล็กนิดเดียว แต่ถ้าเป็นหมึกกระดอง
อืม
หมึกเขาเรียกหมึกกระดองอะแหละ หมึกกระดอง หมึกลูกยอ หมึกโดยทั่วไปอ่ะ ขี้หมึกมันจะเยอะกว่าอันนี้ โดยปกติเขาจะ มันจะมีน้ำ อ่าเขาเรียกนะ มีขี้หมึกขายแยกต่างหากก็มีนะคะ เพื่อที่จะเอามาผัดให้มันดำขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้แค่ตัวหมึกกล้วยอ่ะ ขี้หมึกมันไม่พอ มันดำไม่พอนะคะ มา มีอะไรสงสัยอีกไหมคะไม่มีไปเริ่มขั้นตอนการผัดกัน
ไม่มีแล้ว
ผัดโดยน้องเบ้นเหมือนเดิมนะคะ
แล้วก็จะยก
เริ่มจ้าขั้นตอนการผัดอันดับแรก อ่า
ชื้อ
ปึ๊บ เสร็จแล้ว ใส่น้ำมันลงไป
เยอะไหมไม่เยอะ
พอไม่ไม่เอ่อสักอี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 กหน่อยนึง อ่า พอก่อน แล้วก็เอาตัวนี้ลงไปผัดนะคะ
ลงเลยบอ
พวก ลงเลยจ้า ผัดให้มันหอมๆ
อืม
วันนี้เหมือนไฟเราไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ไม่แรง เดี๋ยวเราขอเติมไฟสักเล็กน้อย
อืมหอม
อื้อหือ
กลิ่นออกมาแล้ว
หอมเลยอะแค่แค่ลงมาในกระทะ
ใช่
กลิ่นออกมาแบบ หอมหอมเลย
โชยใช่ไหมเป็นพวกเครื่อง
ใช่ครับ
ผัดให้มันพอเหลืองนะทุกคนไม่ต้องให้มันแบบไหม้เกินไป
เดี๋ยวนี้เราทำกับข้าวสังเกตไหมครับว่าเราจะเปลี่ยนเป็นเตามาหลาย อี พี แล้ว
ใช่
เพราะว่าทำจากเตาถ่านมันมันหอมกับข้าวมันได้ความนัว
มันหอมใช่ไหม
แล้วก็ตั้งแต่เตามีมีที่วางอย่างนี้ก็ดีเลย
เราก็เลยจะใช้เป็นเตาถ่าน
ใช่เป็นหลัก แนวย้อนยุคครับ
แล้วก็จะมีคนทำเป็นน้องเบนซ์
อันนี้ไปก็ทำกับข้าวได้หลายเมนูไปเลย
อ่าฝึกเขาเรียกว่าฝึกปือวิชา
พร้อมเปิดฝึก พร้อมเปิดร้าน เนี่ยไปอยู่ ที่อื่นเนี่ยเปิดร้านได้เลย
นี่ถ้าเกิดไปอยู่ต่างประเทศนะไปเปิดร้านอาหารไทยได้
เปิดเป็นร้านอาหารไทย
นี่ พอลูกเข้าใจตรงกัน
อืม
นะคะ นี่เราก็ผัดให้มันหอม เพราะว่าตอนนี้ไฟมันอ่อนนะ ไฟมันยังไม่แรง เดี๋ยวเราให้มันเหลืออีกนิดนึงนะคะ สักพักสักนิดนึง
เราใส่น้ำมันเยอะขนาดนี้เลย
เดี๋ยวให้มันหอม เพราะว่าเหมือน ตัวนี้มันอมน้ำมันไปด้วย
อืม
เคล็ดลับความอร่อย
อยู่ที่ คนปรุง
แล้วแต่ความชอบแต่หมึกน้ำดำรสชาติก็จะมีหวานเค็ม
ใช่ หวานเค็ม หวานนำ แล้วก็หอมพวกกระเทียม หอมแดงพริกไทย
หอมเครื่องเทศอืม
เครื่องเทศนะคะ เริ่มเหลือง เริ่มพอเหลืองๆนิดนึง แต่ว่าเราต้องการให้มันเหลืองอีกนิดนึง เพราะว่าเราต้องการให้มันนัว
ไอ้นี่หนักมากเลย
<laughs> ทัพพีสแตนเลสอย่างดี
ตะหลิวตะหลิว
กระบวยตะบวย
ขโมย
อืม อ้าว ตะหลิว ตะหลิวมันไม่ ไม่ใช่เป็นที่แบบนี้หรอ
ไม่ใช่แล้วแต่คนเรียก
อ๋อ แล้วแต่คนเรียก
บ้านเราเรียกตะหลิว
บ้านเขาเรียกวัก
เออเห็นไหมก็แล้วแต่คนเรียก
อืม วักตะแกรง
อ่า นี่ครับ
เดี๋ยวเราจะปรุงรสก่อนนะคะ
เวลาทำกับข้าวต้องทำให้เสียงดัง
อ่ะ ให้ข้างบ้านสะเทือน อ่ะ อ่ะมา
อ่า ปรุงรสนะคะ นี่เลย น้ำตาลมะพร้าว
ใส่เลยเหรอ
ใส่เลยจ้า ปรุง
อ่ะปรุงรส ใส่น้ำตาลมะพร้าวไป
ๆอืม
รสชาติก็คือตามความชอบของเราเลยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ
อืม
น้ำมันหอย
อืม
อืม
ซีอิ๊วดำหวานนะคะ เพิ่มความความดำ
อืม
สี่ช้อน แล้วก็น้ำตาลทรายตัดนิดนึง แล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสอีกทีนึง
ครับ
อ่า ลูกเรียกแล้วค่ะ
อ๋อ
เอามานี่ โอเค เดี๋ยว
ปวดขี้
<laughs>
ตาหลาน
อ่ะ
โอเคเสร็จแล้ว
เว้นเว้นติดภารกิจ
น้องเบนติดภารกิจนี้ เอ่อ ผงชูรสนะคะ ใส่ลงไปเลย ตามความชอบ
อ่าใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่บ้านบางบ้านเขาก็ไม่ใส่
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็ผงปรุงรส หนึ่งช้อนชา
อ๋อใส่ลงไป
แล้วก็ผัด แล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสก่อนนะคะทุกคน ก่อนที่จะใส่น้ำปลาลงไป
อืม สีสันสวย
ใช่ไหม อันนี้เรายังไม่ได้ใส่ น้ำขี้หมึกไปนะ
อืม
ผัดให้เข้ากันให้มันเดือดเล็กน้อย
โอ้ปุดๆเลย
อืม
อ่าในขั้นตอนสำคัญแล้วคืออะไรครับ
ขี้หมึกค่ะ นี่
อ่าที่หมึกดำๆใส่ลงไปเลย โอ้
อันนี้มันอาจจะไม่ได้ดำมากนะทุกคน
เพราะว่าหมึกมันหมึกน้อย
ใช่ค่ะ
แต่ก็ดำนะ
ดำไหม
ดำปีเลย อ่า
ร้านที่เราไปกินอ่ะจะเป็นร้านที่ซีชนอ่ะ คือเป็นร้านเด็ดเลยอ่ะ
ก็คือสั่งจะ ถ้วยเดียวไม่เคยพอ
สั่ง ใช่ค่ะ อ่า เดี๋ยวเราชิม ชิมรสนิดนึงนะคะ อืม นัวๆเลยอ่ะ
โอ้เหนียวเหนียวเลย
อืม ไม่ต้องใส่น้ำปลาแล้ว เราจะใส่น้ำตาลทรายกับน้ำตาลมะพร้าวเพิ่มนะคะ เพราะว่ามันจะเค็มของซอสหอยนะคะ
อืม แต่หมึกเราไม่มีความเค็มแน่นอนเพราะว่าหมึกเราไม่ได้ดองเกลือมา
ใช่ค่ะ
อืม เพราะว่าหมึกถ้าเกิดหมึกไม่สดอ่ะเขาจะดองเกลือมามันจะทำให้หมึกเค็มมาก
ใช่ค่ะ
อืม
หาผ้าอุปกรณ์จับกระทะนิดนึง
โอ้โหสีสวยแล้วอืม
เดี๋ยวเรา จะใส่หมึกลงไปเลยนะคะ แล้วก็ชิมรสอีกหนึ่งรอบ เพราะว่า ต้องการ เอ่อ น้ำในตัวหมึกมันจะออกมาอีกหนึ่ง
อือหือ
ขั้นตอนนี้เรายังไม่ใส่น้ำเปล่านะคะ
อ่านี่ครับวัตถุดิบสำคัญครับ
ใส่ลงไปเลยจ้า
โอเค
หมึกนะคะ
โอ้อันนี้เป็นหมึกไข่ หมึกกล้วย ไข่ จุใจแน่วันนี้ ดูสีสิ
แล้วก็
มันดำไม่สะใจนะแต่ก็ไม่เป็นไร
ใช่ค่ะ เพราะว่าขี้หมึกเราน้อย
อ่า
ถ้าเป็นที่ร้านนะขี้หมึกมันจะเยอะ นี่ เห็นไหมน้ำมันจะน้ำหมึกมันเริ่มออกแล้ว แล้วก็รอให้หมึกสุกอีกสักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะชิมรสนิดนึง
ปิด อื้อหือดูสีสัน โอ้เดือดปุดปุด
ทุกคน หมึกมันเริ่มหดแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะตักขึ้นก่อนนะ ระหว่างรอพี่ชาตินะคะ นี่นี่นี่เร็ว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 
เหลือตัวนิดเดียวเอง
เหลือตัวนิดเดียวนี่นะคะเดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟเลยนะคะ
อ่ามานี่ตักเสิร์ฟครับ โอ้
เห็นไหมหมึกมันหดเลยอ่ะอุ๊ยร้อนเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
โห วาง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  โอ้โหเดือดปุดปุด
เราไปตัดได้ไหม
อ่ะตัก
ระวังนะ
เอา
นี่ครับ
ตักตัวหมึกออกมาก่อน
อุ้ยตัวกลมบล็อกเลยอะ
ใช่
อืมเอาน้ำด้วยเอาน้ำหมดเลยเพราะว่าเราเอาหมด น้ำมันเข้มข้น
นี่
น้ำคลุกกับข้าวอร่อยมาก
ใช่
ทำไมมันเหลือนิดหน่อย
มันนานเกินไง มันต้องพักแบบพอปิดฝาแล้วพอสะดุ้งอ่ะเหมือนห้าวิ
อืม
สักสิบวิอะไรอย่างงี้
อ่า ลากข้างๆถ้าลากงั้นมันบังตัวหมึก อืมเศษมันบัง
เสร็จแล้วค่ะหมึกน้ำดำนะคะไปเดี๋ยวเราไปให้ทุกคนในบ้านชิมกันจ้า หอมนัวมากมาค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วหลังจากที่รอนานมากเนี่ยมันแค่อุ่นๆแล้วอ่ะมันไม่ไม่ไม่ร้อนเท่าไหร่เชิญค่ะเชิญค่ะ
เฮ้ยหลงเบ้าหลงเบ้า
แต่อาจจะอาจ
มึงไปถอดชุดก่อนไปหลงเบ้า
อาจจะไม่ดำ
ซุ่มมาซุ่มมา
ลองลองลองหมึกน้ำดำ
อะไรอ่ะ นึกว่าพะโล้
ใช่ไหม
ชิมหน่อย
ชิม ราดกับซีฟู้ดนะเด็ดน่ะ
ไม่ต้องง่ายเลย
เป็นไงรสชาติ
รสชาติเหมือนที่สงขลาไหม
อืมอืมอืมเหมือนไหมเหรอจำ
เป็นอย่างไรบ้าง
ไม่เหมือน
รสชาติอันนู้นไม่ได้อ่ะ
ไม่อันนู้นมันมีตะไคร้ด้วย
อ่า
แต่อันนี้ไม่มีตะไคร้
อ๋อ
มีแค่กระเทียมหอมแดง
ใกล้เคียงนะ
เป็นไง
พริกไทย
อร่อยใกล้เคียง
เหมือนที่นครไหม
ใกล้เคียง
ต้องถามพี่หน่องเพราะว่าพี่หน่องแดกข้าวสองโถ
ก็ไม่เหมือน เพราะว่าที่นครอ่ะเหมือนไม่ใส่พริกไทยนะ
ใช่แต่เขาจะไม่มีพริกไทยอย่างเรา
อันนี้ออกแนวไปทางต้มเค็มไหม
ใช่ ใช่ประมาณหนึ่งทางต้มเค็ม
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
คลุกข้าวสุดยอดเลย
เดี๋ยวถ้วยเล็กกับช้อนให้พ่อก่อน
หิวอ่ะ
ใช่ไหมน้ำเนี่ยคลุกเข้าสุดยอดเลยอ่ะ
น้ำคลุกข้าวสุดยอดเลยซอสซีฟู้ด
อืม
นี่
ตัดกันสุด
อืมเนาะ
ใช่เพราะว่ากลัวกลัวแบบมันเลี่ยน
ๆเยี่ยมเลย
แต่ไม่เค็มนะไม่เค็มนะ
เกินไปอ่ะ ไม่เค็ม
ปกติมันต้องติดหวานไหม
อันเนี้ย
อันนั้นมันติดหวานไหม
มันจะติดหวานไป
ติดหวานไป
ไอ้ที่นู่นอ่ะเนาะ
ใช่ติดหวานไปทางหวานแล้วก็เค็มปลายๆนิดเดียว
อืมอืม
ใช่
เพราะว่าถ้าเกิดเค็มเยอะเกินไปอ่ะมันไม่อร่อย
อืมมือขาหมู
เชิญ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 
แต่
ขาหมูพี่เอ
แต่ถ้าเคยกินแบบไอ้นี่จริงๆนะหมึกกระตอยอ่ะ
อืม
อ่ะฮะ
นั้นไปกินบ้านเพื่อนอ่ะเขาออกเรือกลับมาใช่ไหมเรือใหญ่อ่ะ
มันต้องแบบสดไง
หมึกกระตอยเป็นๆอ่ะแกโยนลงหม้อ
อ่ะ
แล้วแก
อืม
โอ้ย
คุณเดี๋ยว
ใส่ใส่น้ำตาล
ตักให้พ่อหน่อย
ใส่น้ำตาลแล้วก็เกลือตัดแค่นั้น
พอเลย
ใช่จริง
ที่เหลือหมึกมันออกมาเองน้ำมันออกื
อ ม
ใช่
มาเอง
กลมกล่อมเอง
เนี่ยอันเนี้ยไม่ได้ใส่น้ำนะ
คือ
รอ
ใช่
อืม
มันเป็นวิถีคนเรือสมัยก่อน
อืม
นี่ให้พ่อใช่ไหมคะ
เพราะว่า
นะครับ
ไอ้หมึกน้ำดำจ๋าๆจริงๆอ่ะ มันมันไม่ได้ข้นอย่างนี้เว้ย
มันเอา ใช่
มันก็เป็นคือน้ำหมึกที่แบบว่า
อืม
ใสใส
ท่วมเออท่วมออกมา
มันออกมา
ใสใส
หมึกสดๆที่แบบตอนนี้บอกมาเลยอ่ะ
แต่พอเราไปกินตามร้านอะไรเดี๋ยวนี้ในกรุงเทพอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นหมึกขวดแล้ว
อืม
แล้วหมึกขวดผสม
แล้วก็มันจะเป็นน้ำหมึกต่างหาก
อืม
ใช่
หมึกปลอม
น้ำหมึก
อร่อยจัด
เนี่ยเหรอ
ไม่เป็นมันจะมีขี้หมึกต่างหากขาย
มันคือหมึกแท้นั่นแหละแต่ว่าเขาแยกต่างหากเป็นน้ำไง
ใช่
อืม
แต่ว่าสูตรแท้คนเรือเลยคือหมึกกระตอยแล้ว
มีขี้หมึกต่างหาก
ต้องลงเรือ
น้ำหมึกจากตัวออกมาเอง
ต้องออกเรือ
ใช่
เรือคุณต้องเข้าแล้ว
เราต้องซื้อเรือทะเลแหละ
เป็นไง
โอเค
อร่อยไหม ได้ข้าวกินกับข้าวอ่ะเด็ดเลยอ่ะ
แม่ลองชิม
แล้วก็ราดซีฟู้ดหูย
แค่นี้
ดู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  คนข้าวเหอะพี่ว่า
ช่วงนี้มีแต่เมนูอร่อยอ่ะ
ขนาดนี้
อืม
เมช่วงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ช่วงนี้มีเมนูอร่อยนะคดข้าวข้าวดีกว่า
ที่จริงมันมีถุงมือสีเขียวมากกับมันนะเว้ย
แต่ว่าตัวหมึกมันกำลังดีเนาะ
ใช่
ไซส์มันกำลังแบบพอดีคำอ่ะ
มันสด อืม
นี่เป็นหมึกไข่ด้วยนะ
น่ากินมาก
ไม่รู้ช้อนช้อนไหนเป็นช้อนไหนแล้ว
เป็นไง สุดยอดเลยนะน้องออนชิมยัง
น้องออนชิมยังคะ
ยัง
อ่าลองชิม
มามาชิมค่ะ นี่
ตักมาชิมบ้างดิถ้วยเนี้ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เสื้อเปียก ดูเสื้อดิ
เนี่ยเอาที่แม่
มันตัดกันมากเลยอ่ะ
โอ้แล้วนี่ใช้อย่างนี้เลยกินเป็นไอ้นี่เลยกินเป็นส้มตำเลย
แล้วหมึก หมึกมันไม่เละอ่ะตัวหมึกมันมันยังหนึบหนึบอยู่เลยอ่ะ
ใช่
มันมันยังสดอยู่
คือ ดีที่ว่าเราได้แบบสดมาจากชาวประมงเลยไง
อืม
หืม
แล้วเราฟิตแข็ง
อันนี้ที่เอามาจากทะเลปะ
ดูดิ
ใช่
อืม
อย่าอย่ากินเผ็ดเยอะ ตัวมันเป็นกลมๆเลยอ่ะ
อืม
ตัวมัน
เอา
ตัวเป็นไง
ตึงๆ
แล้วกินอย่างนี้ไม่เสียดายน้ำกันเหรอ
เด็ดเนาะ
ก็หาแล้วคลุกข้าวเอาเลย
เออน้ำคลุกข้าว
ไปไปขับรถออกไป
เฮ้ยเด็กๆกินได้เนี่ย
น้ำไม่ได้ใส่เลยเหรอ
ไม่ได้ใส่มันน้ำจากตัวหมึกเพราะว่าตอนแรกตัวหมึกมันจะยาว เราพอเรายิ่งอุ่นเลยแล้วพอเราตักขึ้นมาแล้วอ่ะ
อืม
มันยิ่งโดนความร้อนอ่ะมันจะหดเข้าเรื่อย
มันจะเหลือตัวแค่
มันมันไม่เหนียวอ่ะ
ๆใช่
อืม
นี่ถ้าไม่เอาขึ้นนะเหลือแค่นี้นะ เหลือนิดเดียวเลยนะ
อืม ถือว่าเด็ดอีกหนึ่งเมนูนะคะไปลองทำกินดูสำหรับ อี พี นี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะฝาก
พ่อ
อ๋อเดี๋ยวไปให้พ่อชิมก่อนนี่นี่นี่ ที่เด็ดเลยไปงั้นเดี๋ยวเรา
ไปให้พ่อชิมกัน
เอาแบบ สดๆนี้ไปให้พ่อชิมก่อนไปให้พ่อกัน
เมนูนี้พ่อน่าจะชอบ
ใช่
ถ้วยนี้ให้พ่อไปเลย เพราะว่า เขาว่าถ้าหวานนิดหน่อยมันจะดีกว่านี้นะ
แต่ว่าถ้าหวานเกินเขาว่ามันจะแบบ มันมันจะเลี่ยน
ไม่รู้เดี๋ยวลองชิม
คุณพ่อคะ
พ่อลองชิมหมึก
ถ้วยนี้
บอกเลย
ถ้วยนี้ให้ยกให้คุณพ่อเลยค่ะ
ไม่ได้หากินง่ายๆนะหมึกสดขนาดนี้เพราะบ้านเราไม่ได้อยู่ติดทะเลนะ
ใช่ แต่พ่อไม่กินนี่ลูกชายคุณพ่อจะกินหมดเลยนะคะ
มันตามมาอีกแล้ว
ให้มันกินนะมั้ง อร่อย ฮะ
อร่อยมากไปกระซิบบอก
กระซิบกระซิบกระซิบ
เขาต้องกินหมึก
โอ้ยหมึกต้มเค็ม
อ่ะเออมันคล้ายๆหมึกต้มเค็ม
ประมาณหนึ่ง
ใช่ป่ะ
มัน
ใช่
หมึกน้ำดำมันกลายเป็นหมึกต้มเค็มไปแล้ว
หมึกน้ำดำ
หมึกต้มเค็ม
เพราะว่ามันเป็นเครื่องเทศมันเป็นต้มเค็ม
อ่า เนื้อหมึก
อืม
เนื้อหมึกดี
อร่อยไหมพ่อหนึบเลยอ่ะ
อืมอืม
ถ้วยนี้ให้ไว้เลยพ่อไว้ไว้เผื่อกินข้าวด้วย
เนี่ยถ้วย ถ้วยนี้ให้พ่อ เอาไปไว้ไว้บนโต๊ะเดี๋ยวตักเพิ่มให้พ่อแล้วไปไว้
โอเค
อืม
ที่โต๊ะ
อืมอืม
มา
หมึกมันสดไหม
เอออร่อย
อร่อยไหม
หมึกมันหนึบนะ
หมึกต้มหมึกหมึกต้มเค็มอ่ะมันหมึกอะไร
อืม
ถ้าจริงที่จริงแล้วมันเป็นหมึกผัดน้ำดำพ่อ
เนาะ
ใช่แต่ว่าเครื่องเทศมันออกแนวต้มเค็ม
อร่อย อร่อยอร่อย
นี่
อืมถือว่าผ่าน
ถือว่าผ่านนะคะไปโอเคค่ะสำหรับ
โอเค
อี พี นี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Hwanjeab Channel ด้วยนะคะจะได้มีเมนูเด็ดๆเมนูอร่อยมานำเสนอนะคะสำหรับ อี พี นี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะเจอกันใหม่ อี พี หน้ามาดูว่าเราจะทำเมนูอะไรกันต่อนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายโอ้ยอร่อยสั่งให้พ่อถ้วย
อร่อย
อร่อยเฉยเลย
บายจ้า
หมึกมันสด